คลิปนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมบางส่วนของสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติรัชกาลที่เก้าครับ นี่ก็เป็นหินแกะสลักที่ผมได้เคยลงคลิปไว้เมื่อ สองสาม อาทิตย์ก่อน ที่ผมได้มาระบายสีให้พี่สาวเนาะ ที่บอกไว้ว่าพี่สาวเพิ่นจะนำหินชุดนี้ไปถวายพระเทพนะครับผม ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อสีวันดันมื้อสันวันดีครับ ได้ฤกษ์งามยามดี พี่สาวเพิ่นก็ได้นำหินชุดนี้ขึ้นรถเครน ก็ได้นำมาติดตั้งไว้ณสถานที่จริงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ที่จริงคลิปนี้ผมถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่สามเมษายนนะครับ เพิ่งมีเวลาได้มาตัดต่อคลิป ก็เลยถือโอกาสดีๆแบบนี้นำคลิปมาลงให้พี่น้องได้เยี่ยมได้ชมได้เบิ่งได้แย่งนำกันนะครับผม หินส่วนบนนี่สร้างเพิ่นได้แกะสลักเป็นรูปพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ สวยสดงดงามอีหลีครับผม ณ เวลาถ่ายคลิปนี่เป็นเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แสงอาจสิจ้าและก็ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ควบคุมบังคับรถเครนเองโดยพี่สาวแอร์คนสวยนะครับผม เก่งอีหลีครับพี่สาวคนนี้ <laughs> เป็นหญิงที่แกร่งนะครับผม รถมีจักคันเนี่ยเพิ่นควบคุมแล้วก็ขับเองเบิดนะครับ รวมไปถึงการพ่นเคลือบเงาหินนี่เพิ่นก็พ่นเองเด้พี่น้อง เฮ็ดเองพ่นเองนักเลงพอนะครับ ถ้าแม่นแยกร่างได้เพิ่นคือสิแยกไปเป็นสิบร่างแล้วนะครับ <laughs> ชื่นชมในความสามารถเพิ่นอีหลี อ่ะก็ถือว่าคลิปนี้ผมนำสถานที่ท่องเที่ยวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนครับ แต่ว่าโครงการนี้เพิ่นก็ยังดำเนินการอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันเสร็จดีนะครับผม คาดว่าอีกบ่โดนก็น่าจะเสร็จนะครับ เพิ่นก็น่าจะเปิดให้นักท่องเที่ยวให้พี่ให้น้องมาเยี่ยมชม ป่าโกงกางแห่งนี้นะครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับพี่น้องครับ ก็เรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดนี้อยู่บ้านเสม็ดงามนะครับผม ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ เบิ่งติล่ะพี่น้องครับ เพิ่นได้เฮ็ดสะพานให้พี่น้องได้เยี่ยมได้ชม ได้ย่างเบิ่งป่าโกงกางและก็สัตว์น้ำต่างๆพี่น้องครับ ทางพุ่นน่าจะเป็นหอเอียงจักอย่างนะครับ เห็นเพิ่นบอกอยู่นะครับ แต่ผมบ่ได้ย่างไป เพราะว่ามันแดดร้อนแฮงพี่น้อง <laughs> อ่ะ นำบรรยากาศบางส่วนมาฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ขอบคุณหลายๆครับ